สวัสดีครับ
Hvor er du hen?
Jeg er i toget.
Hvor skal du hen?
Jeg skal til, jeg skal til Hobro. Jeg skal hjem nu.
ทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟนะคะ
Og nu er jeg i København. I Københavns Hovedbanegård.
เรานั่งรถไฟนะคะ จากโคเปนเฮเกนค่ะ ที่สถานีรถไฟโคเปนเฮเกน มุ่งหน้าสู่ทางตอนเหนือค่ะ สุดท้ายปลายทางอยู่ที่เมืองออยบอนะคะ <laughs> สองแม่ลูกหลั่นล้าค่ะ หลั่นล้าสองสามวันที่เมืองกรุงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า <laughs> บ๊ายบาย
Bye bye.
Hvad har du Hvad har du อ่า drikke?
Spise og, spise og drikke. Se. Noget jordbær. Jordbærdriks. Som sådan en her. Sådan noget spicy tacos.
เสบียงค่ะเสบียง <laughs>
Spicy.
ทาโก้รสเผ็ดนะคะ
Så har vi nogle pølsehorn fra Lagkagehuset.
พืสฮอนค่ะ เป็น เอ่อ ขนมปังไส้กรอกจาก เหลาแคฮูสนะคะ
Det, det kan stå.
เหลาแคฮูสนี่เป็นเบเกอรี่ที่มีชื่อเสียงของประเทศเดนมาร์กค่ะ ใครมาที่นี่ก็ต้องมากินนะคะ อ่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
Bye bye.
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ